สวัสดีพี่น้องป้องกกและพี่น้องป้องปายนะคะเอาละพี่น้องวันนี้พี่พรสิพาพี่พาน้องมาเบิงนะคะ น้องๆเยาวชนน้องๆนะคะบันแพงเฮานี่แหละนะคะ กลุ่มของน้องนีน่านะคะ น้องๆเด็กหน่อยประมาณปหนึ่งปสองพี่น้องเนาะกำลังน่ารักเลยนี่ไงนะคะวันนี้นะคะ รวมตัวกัน
ไปแม่ไปแม่เอาไปไปไป
สิมาไทยอ่าสิมาเต้นเพลงอีหยังพี่น้องเอาติดตามนะคะอุ้ยตัวเล็กๆก็มีนี่ไง ว้าวว้าวว้าว
เพิ่นกำลังส่องกันนี่นากำลังส่องให้เพิ่น
เฮิร์ตเฮิร์ตเฮิร์ตใครเนี่ย ซ้อมกับพี่ๆด้วย
อ่ะซ้อมเลยครับซ้อมเลยซ้อมเลยไปท่าไหนเพื่อนมันแบบไหน
เฮ้ยเฮ้ยใครเนี่ยน่ารักจังเลยดูดูดูเอาซ้อมเลยค่ะ ซ้อมเลยค่ะ อืม
สาวสาวอยู่ไหนสาวอ่ะ
ปาดปาดเฮ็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 ด เอ้ยเป็นตะมวนแท้เลยน้ำมูแหม นะคะ อ่าจัดแถวเลยค่ะ ลูกจัดแถวเลยค่ะ
อ่าลูกเนี่ยอ่า
จัดแถวเลยรวมตัวกันเลยโอ้ยกำลังเป็นตาหักกำลังเป็นตาหักพี่น้องนี่นี่
หลบรถด้วย
นีน่า
หลบรถลูกหลบรถ
ตัวอีพอเป็นมั
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
นเออมันมันละมันละมันละมันมันละมันละมันละมัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ยเฮ็ดเฮ็ด
ได้อยู่แล้วได้อยู่แล้วป้าไปเลยมาไป
มามายืนจัดแถวมา
ได้ยินเขาบอก
จะไปไหนจะไปไหน
อ่า
มามามา
ซ้อมซ้อมทางไหน
อะไรจะมาลูกมา ไปเร็วหลายคนเร็ว
มาแม่ลูกมาแม่เร็วๆตรงไหนคะตรงไหนคะเดี๋ยวตามไปค่ะ
มาลูกมาทำใส่ยืนตรงนี้นะลูกมามาเลย
<laughs> โอ้ยพี่น้องเบิ้งนี่นะคะ
ยอดมาลูกมา
โอ้ขึ้นขึ้นไปยืนเต้นที่สูงๆเลย
น้องอะไร น้องอะไรน้องอะไร
โอ้โห ตรงนี้นะคะ พี่น้องอ่าเพิ่นขุดลอกบึงมันแพงนะคะ ตรงนี้ โอ
เอาเข้าฟังเข้าฟังอย่าโดดเด่นเข้าฟังมา
้ เหมาะเลยพี่น้องเหมาะเลยแต่ว่าสูงสูงนิดนึงนะคะแป๊บนึงแป๊บนึง
เข้าฟังอยู่ตรงนี้อ่า
ว้าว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 อันนี้เบื้องหลังการถ่ายทำนะคะ
นี่นะนี่นะเออนี่นะ
อ้าว
ตรงนี้
สิท้ายยี่หนีมั้ง
เออนี่ เออหนูอยู่ตรงนี้โอเค บอกอันนั้นละโอเคยัง เป็นยังไงโอ้โห
เอิดเอิดเอิด
สวยมากเลย ดู อยู่ตรงยอดพระเจดีย์เลี้ยวเห็นยอดพระเจดีย์รัตนทีปะชัยมงคลนะ บรรยากาศข้างริมบึงแพง ถือว่าสุดยอดครับ
อืม
เอาอย่างนี้
มาเด้อ
ต้องซ้อมก่อนสักสองรอบรอบ
เดี๋ยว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 ขอขอสองคนลงมันมันมันบังขลัง ขอหมอขอคนที่นีน่าลงมาอยู่ตรงนี้เลยลูก
หนีหน้าลงไปตรงข้างล่างมา
นี่เออแล้วอีกคนหนึ่งอยู่ตรงนี้อีก
เออโอเคข้างล่าง
อ่าลูกลงมา
จัดจัดอันจัดมองให้เขายืนแน่มันสิตกเพราะว่ามัน
คนนั้นอยู่
หนู
มันพื้น
ตรงเดิมลูก
อยู่ตรงเดิม
บ่เรียบ
อยู่ตรงเดิมอ่าอยู่
หนูอยู่ที่เดิมหนูอยู่ที่เดิม
พื้นมันไม่เรียบนั่น
ไอ้นี่นาลงมานี่แล้วคนหนึ่งอยู่นี่มานี่
หนีหน้าลงไป
ระวังลูกระวังระวัง
ไม่ไม่นี่นาอยู่ตรงนี้ไหมพอลูกมีนี่นี่นาอยู่นี่นี่
นี่แม่นี่แม่นี่
มองมือผมหลุมนี่อยู่หลุมนี่นี่แล้วไอ้นั่นอยู่หลุมนั้น
มานี่หนูอยู่ตรงนี้ ลงมาไม่เป็นไรไม่เป็นไรจับอยู่จับไปเลยไปเลยเออโอ้ยสุดยอด
ไม่เป็นไรไม่ตกหรอกจะตกทำไมมันไม่ตก
แม่นบ่ มัน balance บ่ล่ะ
เออ นี่แหละ
ไอ้นี่มานี่
อืม balance บ่
มาลูกมา อ่ามาอันนี้ใบหมอน
แป๊บหนึ่ง
เออยุหันละบัดนี้เอาใบหมอนอยู่ตรงนั้นอ่า
เออ เอาดูมุมกล้องมุมกล้องเป็น เป็นยังไงมุมกล้อง
เดี๋ยวไอ้ไอ้นั่นบังมุ้งไอ้บังไอ้เสียแดง
เดี๋ยวเดี๋ยวยืนยืนให้ถนัด
ไอ้เสียเขียวก็เห็นเสียแดงเสียเสียแดงกับเขียวบังกัน
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวต้องไปอยู่มุม
<laughs> ผู้ถือกล้องกับสีลมพี่น้องมันผืนมันบ่ผืนบ่เรียบนะคะ อ้าวระวังนะคะ ลูกระวัง
นี่แหละได้ปะ
โอเคไหม
ต้องชัดๆนะลูกเอาซ้อมก่อนเอา
เจ้า เจ้าเจ้าโฟกัสเจ้าอย่างออกไหม นี่โน่เปิดแน่นี่โน่ยี่เซลโทรศัพท์เปิด
เปิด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 
มีเศร้าอ่ะเศร้าอันไหน
เบิร์กอยู่ใน YouTube นั่นละไอ้พญาลี่เต้นก็ได้พญาแหลมเต้นก็ได้
เอามันละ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 
น่า ว้าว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 
เออ เอาแรงๆเลย ชัดๆนะลูกดูสัญญาณมือดู ได้พอโฟกัสตำแหน่งแคบบ่คือกว้าง
เต้นเนี่ย
โอ้พอดังแล้วมันต้องไปตัว
ซ้อมค่ะซ้อมค่ะซ้อมค่ะ
ป่านนี้เนาะ <laughs> เดี๋ยวมีหลายสเต็ป
เฮ้ย
เอ้ยเปิดใส่ตู้ใหญ่ดีกว่า
เปิดเปิด เปิดดังๆดีกว่า
หรือจะเอาคอยอยู่ตีคอยอยู่บ่
เดี๋ยวเปิดใส่ตู้ใหญ่ก็ได้
มี
ตีคอยอยู่นั่นยังบ่
มีอยู่บ่ตัวใหญ่อยู่ไส
ตู้ใหญ่นั่นดิ
แป๊บหนึ
ตู้ใหญ่อยู่บ้านอยู่บ้านเดี๋ยวเปิดมา
่ง
บอยมัน อ้าว
ผิดทางไหมเนี่ยเนี่ยผิดทาง ผิดทาง
เออ
ต้องเดี๋ยว
ระวังให้ดีลูกระวัง
เอาไหมเอาไหม
โอเคก่อนอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยว เวลา ท่านี้จะดีไหม ใบหมอนต้องยิ้มลูกห้ามหน้าบูดต้องยิ้มแล้วก็มัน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 ร้องไปด้วยมันมันฮะ
<laughs> ยิ้มค่ะยิ้มลูก
ยิ้มด้วย ห้ามหน้าบูดนะครับเสื้อเขียวเอามันมันแบบ
เอาเด้อเอาเด้อเอาไหมเด้อ
เอา
ยิ้มค่ะยิ้มน่ารักน่ารัก
ห้าสี่
เอาเออ เฮ้ย เฮ้ยทางไหนอ๋อทางไหนอ๋อ ไหนทางไหนก่อนทางไหนก่อน ต้องเอาทางไหนก่อนเริ่มแรกเลย
เอาใหม่เอาใหม่
ไปไม่พร้อมกัน
ไปไปให้พี่จบก่อนไปเรื่อยลูก
เอาใหม่
แรงๆค่ะลูกแรงๆค่ะ เออ โยกโยกโยก
เอาอีกรอบอีกรอบหนึ่ง
เอางี้เอาเอาทางไหนก่อนนี่มันละมันข่าวขวาเลยซ้ายต้องพร้อมกันที่ลูก
เอาซ้ายก่อนค่ะลูกซ้ายก่อนนะคะ
ซ้ายก็ต้องซ้ายไหนซ้ายทางไหน ซ้ายทางไหนยกมือ ซ้ายเอามันมัน
ค่ะเอาซ้ายก่อน
มันละมันซ้ายเอา
อ้าวหนึ่งสองสาม
มันละมันละมันละมันมันละมันละมันละมันมันละมันละมันละมันกล้วยอีพอเป็นมัน
เออนั่นแหละ นั่นผิดกันเยอะนั่นผิดกันเยอะ ใส่ก่อนใส่ก่อนใส่
แรงๆค่ะแรงๆโยกแรง
มันละมันละมันละมันมันละมันละมันละมันมันละมันละมันละมันมันละมันละมันละกล้วยอีพอเป็นมัน
เออ ใส่ เออ คือกันเราเนี่ย
เอา
เอาเด้อเอาไปเอา
โอเคไหม เดี๋ยวตอนท่านี้จะเอางี้จีป่ะ ติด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 เด้ออย่างเงี้ยเนี่ยมันดีกว่า
เออ เออ
ทำอย่างนี้ค่ะลูก
ไม่ต้องโยกอ่ะติดติดติดนี่ละ
บอสนี่แหละนี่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 ต้องเห็นสิเออ เนี่ยเนี่ย
พร้อมกันนะลูกนี่แหละแบบแบบว่าเนี่ยนะโอเคไหม
นะอย่างนี้ค่ะ
คือนี่เหรอ
อ่า มันจะเข้ากับดนตรีเอ้าสายก่อนนะมันละมันละมันละ
เอาเด้อหนึ่งสอง
เอา ยิ้มแย้มด้วยลูกยิ้มแย้มด้วยกล้องมาดีแล้ว
อย่างอย่างนี้ด้วยอย่างนี้ด้วยอย่างนี้ด้วยเออ เออนั่นแหละ ซ้ายละทางซ้ายนะทางซ้าย
เอา
เออ
ยิ้มเอ้าจริงจริง จะ
นี่เลยน้องคนนี้ไหมใบบันคนเดียวเอามือขึ้นใบบันลูก เออไม่ต้องคำเอวจะจบไปเรื่อยๆกันเดี๋ยวเราอาจจะอีกทีหนึ่ง
ได้แล้วได้แล้วตรงเริ่มตรงกันแล้ว
นี่ลูกแทบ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 
เอ
เออใบหมอนตอนต้นสุดท้ายแต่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 
แทบ แทบอย่างนี้ก็ได้ เออจงชีก็ได้แทบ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 
เอาเอาซ้อมแบบนี้นะ
อ่ะเริ่มเริ่มแรกอย่างนี้ก็ได้เริ่มแรกเนี่ย
ยิ้มเลยลูกเฮฮาปาร์ตี้เข้าใจไหมยิ้มแล้วก็เด้อย่างนี้นะเข้าใจไหมโอเคไหมฟังเอาขออนุญาตก่อนยิ้มอย่างนี้เข้าฟ่างน้ำใส แล้วน้องใบหมอนน้องนีน่าน้อง ข้าวหอมแล้วน้อง
น้องข้าวหอมค่ะ
อย่างนี้ลูกแทบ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 โอเคโอเคนะ
<laughs>
ใบหมอนไม่ต้องคำเอวนะลูกขึ้นเองตอนสุดท้ายอ้าวเดี๋ยวแสงจะหมดก่อน
เอาใหม่ค่
หนึ่ง
เดี๋ยว
ะ
สอง
ห้าสี่สามสอง
ไม่ถูกเล่นน้องนี้นะ
เดี๋ยวรอมันกับมันนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เตรียมตัว
ซ้ายซ้าย
ขาเยอะๆขาเยอะๆแยกออกเยอะ แยกขาเยอะๆลูกแยกขาเยอะๆเอ้า ไม่ต้องทำเอวไปไหนเอาเตรียมตัวเอ้า
เออ นี่นะโยกแรงโยกโยกเออ
จนจบเพลงลูกไปเรื่อย ไปเรื่อย
เด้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 อย่างนี้ด้วยลูก
ได้แล้วได้แล้ว
ได้ปะตัดต่อเอาไอ้ดิด ถึงอีกสักรอบ อีกสักรอบปะ
ลุงขอขายเยอะๆนะลูกมันละมันเออตีออนไลน์เออเนี่ย
ทำแรงๆนี้นะทำดีๆ เออ
เนี่ยเดี๋ยวนี้หน้าไม่ได้เดี๋ยว
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่ค่ะลูก
เดี๋ยวเอาไหมเอาไหม
พร้อมกันพร้อมกัน ไม่ต้องโยกดีกว่าไหม
อ๋อหนูจะตกอ๋อพื้นมันไม่อันนั้น
ไม่ไม่เป็นไร เอาไม่เป็นไรเอา
อยู่ได้อยู่ได้เอาไหมไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
ตอนแรกไม่ต้องเยอะๆรอรอคุยเป็นมันนะเพราะว่าอาจ
รอคอยเป็นมันเลย
ทำ
มัน
จะตัด
นี้ก็ได้
น้ำมันน้ำมันยืนยืนยืนยกธรรมดาก็ได้อ่ะ
ทำนี้ก็ได้ ทำนี้ก็ได้ทำนี้ก็ได้
ยืน
อ่าห้าไป ขา ขาที่กว้างๆ ได้อ้าวเตรียม อ้าว ไปเรื่อยๆลูกไปเรื่อยไปเรื่อย ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะตัดไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย อ่าพอ
อันนั้นเลยกว่า
โอ้เลยตัดยากนะ
ไปเรื่อยๆเลยลูกไปเรื่อย เหมือนซ้อมไหมเลย อ่าเต็มตัว ขาเยอะๆขาเยอะๆ ไปเรื่อยๆเอ้า ไม่ต้องหยุดนะเดี๋ยวลุงโจบอกให้หยุดค่อยหยุดลูก ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ โอเคได้แล้วสุดท้ายได้
ครับ
ขอบคุณค่ะ
น่ารักมากลงมาเลยลูกมามาลงมารับทิปมา
อ่า มาเร็วมามาลูกมา
มาลงมารับทิปลงมารับทิป
ลงมาทางไหนทางไหน
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะ
ทางไหนทางไหนมา มามามา
มามามาเร็วมาลูกมา
มามามาทีละคนโอ้โอ้ใจเย็นใจเย็น
จับจับเอาจับว่านะ
ก้นขี้ทางก้นขี้ทางมาลูกมา
ระวังลูกระวังระวังระวังเด้อจับประกันลูกจับประกันเด้อมันสิตกลูกเพราะว่าพื้นมันไม่ไอ้นั่น
ค่อยๆ
มันสิพากันตกค่อยๆลงมานะคะค่อยๆลงมาลูกค่อยๆลงมา เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ
ระวัง้ระวัง
ยสุดยอดนะคะ
ไปลูกไปไป
สุดดีดีดีมากๆเลยค่ะลูก
ไปกินน้ำไปกินน้ำเลย พี่โน่พี่โน่เอาน้ำให้น้องกินหน่อยครับ
ว้าวว้าวว้าว
ฝากผลงานเพลงควายเป็นหมันด้วยนะคะ เย้